สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นศูนย์พระเครื่องของชัยบางไทรนะครับ
มายัง ออกมาแล้วเหรอ
ที่ตั้งไว้ให้ เอฟ ซี ที่มาเดินทางมาซื้อนะครับ
เออหันษาสามสี่นะ
เลือกได้อย่างสบายใจนะครับ
เออเข้าอยู่หลังตึกประตูหนึ่งเลยประตูแรกเลย
ที่ตั้งอยู่นี่นะครับ ให้บูชาทุกองค์นะครับ
เอออยู่หน้า
ส่วนใหญ่จะอยู่ในราคาหลักพันทั้งนั้นนะครับ
อืม เก็บเงินได้เลยเก็บเงินได้เลยเก็บเงินกับเจ๊ได้เลยเขียนบิลมาเลยเขียนบิลมาเลย
เพราะว่าเป็นพระที่รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างครับโดยเฉพาะในหมวดเครื่องรางและก็พระปิดตานะครับ
เขียนบิล เป็นเงินสดเป็นเงินสดเขียนบิลมาด้วยเลย
อันนี้ไม่มี ไม่มีที่แจ้งว่าเป็นที่ไหนนะครับชัยบางไทรก็จะขายตาม
เออ เท่าไหร่นะ
ความพอใจนะครับไม่มีราคาค่างวดเท่าใดนะครับ
เออโอเคโอเค เออเออเดี๋ยว
ชัยบางไทรก็จะ วางพระโชว์ไว้อย่างนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะงานสายวังที่โชว์อยู่นี่นะครับ พระสังฆจายกุมารทองแล้วก็แม่นางกวักนะครับ ให้บูชาทุกองค์นะครับเพราะมีหลายองค์ส่วนหนึ่งก็จะ ไปแสดงจะแสดงไว้ที่วัด วัดอะไรนะพี่ชัย
ลงหลวงบาง
วัด วัดโรงหลวงนะครับ อำเภอบางไทรนะครับก็อยู่ในขั้นตอนการทำพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ย่ายินดีนะครับหลังจากชัยบางไทรทำพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ผมได้เจอคนเก็บพระสมเด็จไว้อีกหลายอีกหลายคนนะครับ คนหนึ่งนี่วันนี้นะครับชัยบางไทรมีพระ เนื้อโลหะ อาจารย์เสาได้เห็นอาจารย์เสาอาจารย์ธานีแปดริ้วได้เห็นนะบอกว่า ให้ขอมาเพื่อที่จะเข้าไปศึกษาในเครื่องเซมนะครับว่า เนื้อโลหะที่เห็นนะครับเป็นเนื้อโลหะถึงยุคโดยโลหะรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ โดยเฉพาะเงินโบราณ นี่นะครับ ถ้าใครมีเงินท่อนขนาดนี้ใบโบราณนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนครับ เหมือนกับเงินเนี่ยเงินพดด้วงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอชัยบางไทรไปให้อาจารย์เสาเข้าเครื่องเซมนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเครื่องเซมนะครับทุกคนก็สามารถมาแบ่งปันได้กับที่ชัยบางไทรนะครับ ในราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับชัยบางไทรนะครับว่า เงินยังเหลืออีกเยอะไหมก็ง่วงบ้าง เงียบบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ คนเดียวหัวเดียวโดดๆนะครับดีไม่ดีก็ ก็ต้องดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ ไม่ชอบง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดีเอาเปาสั่งให้เป็นมงคลก่อน
เดี๋ยวก่อนอื่นฟังฟัง ครับผม
<coughs> ครับ
พี่พี่ชัยสั่งนี่มีคนขอแบ่งไหม
นี่มีแบ่งไป
อย่างอย่างนี้ขอนเท่าไหร่
แต่ว่าไม่ได้
อย่างนี้
หลักพันทั้งนั้นแหละแต่
ไม่ไม่อย่างเงี้ย
อันนี้เราหลายพันเพราะว่าเวียน <coughs> เวียนซ้ายก็จริงแต่เป็นสังอินเดีย
อ่าอันนี้หลักพันเหรอ
สังมันมี หลักอันนี้ซื้อมาน่าจะหมื่นกว่าบาท
ขายหลักหมื่นเหรออันนี้
หลักหมื่นเพราะว่าเราไม่ได้ขายเก็บไว้เป่าเป็นมงคลให้กับ
ไม่ขาย อันนี้อันนี้ก็
เอฟซี มีสองขอนเอาไว้เป่าสลับกันเป่า
เอาไว้เป่าเอง
ไว้เป่าให้กับ เอฟ ซี
อ่าแต่มีสั่งเล็กๆก็แบ่งขาย
นี่ มีแบบนี้แต่ว่ามันสังไทยมีของสายวังอ่ะที่ประดับเหมือนกัน
ครับผม
อันนั้นก็มีหลักพัน
หลักพันเหมือนกัน
สามพันห้าพันผมขายไปขนาดแค่เลี่ยมเงินก็ไม่พอไม่คุ้มแล้ว
มีคนไปแบ่งไปเยอะไหม
แบ่งไปสายวังเขาแบ่งไปไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้ดูอยู่ในตู้
ครับผม ครับ
แบบนั้นแบ่งไปมีอยู่หลายขอนเหมือนกัน แต่ขอนี้
พี่พี่ชัยคนมาที่นี่เขาเขาเขาแบ่งไปทีถึงหลักหมื่นนะทีนึง
ก็มันแล้วแต่เป็นบางเดือนน่ะ
ครับ
บางเดือนเขาก็
ต่อคนนี่
มาช่วย
ครับ
ก็แล้วแต่บางคนก็ หลายตังค์บางคนก็ไม่หลายตังค์แล้วแต่มาเยี่ยมชม
ในในกลุ่มของเงินเงินโบราณพี่พี่ชัยแบ่งยังไง
ก็หลักหลักร้อยทั้งนั้นนี่เขาเอาไปเยอะแล้วมันเหลือ
ไอเนี้ยนะ
เหลือชิ้นชิ้นยาวๆเนี่ยไม่เยอะแล้วนะ
ไอเนี้ยเงินของปิงเนี่ย
ใช่เขาเอาไปทำหวยนะเขาบอกผมไม่รู้เอาไปทำ โชคเสี่ยงโชค
อันเท่าไหร่เนี่ย
หลักร้อย
หลักร้อย
ความจริงยาวสิบสองนิ้วไม้บรรทัดแต่นี่ยาวๆเขาเอาไปหมดแล้วเขาบอกเอายาวๆไม่รู้เขาบอกว่าสั้นๆเขาไม่เอาเอายาวๆ
อ่า เขาอยากได้เยอะเลย อันนี้นะครับ
มียาวสุดอ่ะสิบสองนิ้วอ่ะหนึ่งฟุต
อัน
เขาเอาไปทำ
เฮ้ยจับแล้วขนลุกเลยอันนี้เป็น
แต่อันนี้มันสั้นๆ
อันนี้เป็นช้างนะครับเดี๋ยวผมจะขอทุกชิ้นทุกชิ้นนะ
เป็นช้างเป็น
จากพี่ชัยเนี่ยเอาไปเข้าเครื่องเซมกับอาจารย์เสา
อ๋อลองดู
เพื่อที่จะอันนี้อันนี้เขาไว้ว่าพี่พี่ชัยเก็บอันนี้เก็บยังไงหรือช่างกิโลมา
ปนมาเรานานแล้วผมจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ว่าเก็บว่าที่ไหน
ใช่หลายสิบปีแล้วแต่บอกว่าเป็นงานทางล้านนาทางทางล้านช้างงานพวกนี้
ครับ
ศิลปะพวกนี้ งานพวกนี้เก่ากึกเนี้ยเป็นงานหล่อโบราณ
เป็นงานหล่อ ครับเดี๋ยวเราจะเอาเงิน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 ในยุคนี้ก่อน
ดูดิเก่ากึกขึ้นกล้องดูดิ
พี่พี่เอาอะไรไปกล่องอ่ะ
เนี่ย
อ๋อเงินท้องปิง
เงินท้องปิงเนี่ยเงินท้องปิงเงินร้านร้านช้างร้านนาเนี่ย เนี่ยเป็นรูปช้างเป็นรูป ส่วนมากจะเป็นรูปช้าง
นี่นี่ นี่เขาหล่อเป็นรูปพระพุทธรูปเหรอ
เป็นพุทธรูปไหน
เนี่ย หรือสัตว์
ไม่ใช่เป็นเครื่องหมายของเขาไม่ใช่เป็นพุทธรูปเป็นเครื่องหมาย
อ่า
นี่ก็เออเป็นพุทธรูปยืน
เนี่ย เออ
เป็นช้างเป็นยัน
เฮ้ยพี่ชายนี่นี่มันปลอมไหม
เนี่ย ถ้าทุบแรงๆก็หัก
ครับ
ทุบแรงๆก็หัก
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความเก่าของยังไงมีความยังไงก่อนที่จะให้อาจารย์เสากับอาจารย์ธานีอยู่แปดริ้ว
เอาไปได้เอาไปชิ้นสองชิ้นก็เอาไปดิ
เอาไปทดสอบ เดี๋ยวให้เขาไปทดสอบนะครับไม่ได้เอาไปเข้าพกเข้าห่อเสร็จแล้วก็จะทำรายการให้ด้วยนะครับว่า
อืม เอาไปเลย
อาจารย์เสายังไงนะครับ
เป็นงานอะไรงานที่เขาเก็บไว้ยังไงผมก็ไม่ทราบมายี่
อ่าไปเป็นเป็นโลหะยุคไหนยุคไหนนะครับเดี๋ยว
ใช่มีแต่คนเขามาขอแบ่งไปเอาไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เอายาวๆไปแล้วมี
อ่ะ พี่ พี่ชัยพี่ชัยส่องให้ดูดูรายละเอียดของของเนื้อหาหน่อย แต่เราแยกไม่ได้นะครับว่าในองค์อันนี้มีอะไรบ้างครับ ถ้าผมไปตีแลบก่อนหาอาจารย์เสานะครับ ผมก็จะไปพิสูจน์ให้
มันมองไม่ชัดเพราะว่าขึ้นกล้องขยาย
เฮ้ยพี่
กำลังสูงแต่รู้ถ้าเราเห็นเนี่ยเป็นรูปช้างแน่นอน
ครับ ครับ นี่นะครับเราจะส่องให้เห็นเนื้อนะครับเราก็ไม่ดูว่า อันนี้เขาจะปลอมมาเพื่ออะไรนะครับ
ไม่มีปลอมเราเขาใช้เมื่อในอดีต
เป็นเงินที่ใช้มาในอดีตนะครับ
ใช่ก็เหมือนเบี้ยเหมือนสมัยก่อนแลกเปลี่ยนก็ใช้เบี้ยใช้หอยในอดีตตั้งแต่กุสุโขทัยมาอยุธยาก็ใช้
พี่ชัยผมว่าคนที่ครอบครองเงินชุดนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐี
ก่อนเขาก็ใช้แลกเปลี่ยนเงินตราในสมัยอดีตอ่ะ
ครับ
เหมือนเงินฟูนานเงินอะไรพวกเนี้ยเงินเงินเงินสามขาอยู่ในตู้น่ะก็มีเงินสามขา
ครับ
มีเงินฟูนันอยู่นะสมัยก่อนแล้วแต่ว่าจะ
เฮ้ย เงินสามขา
ใช่ในในตู้เปิดมาก็จะเจอเงินสามขาทำด้วยเงินแท้อันนั้นก้อนหนึ่งหลายพัน
ครับ
แต่อันนี้ทำด้วยโลหะอีกชนิดหนึ่งสตะโลหะหรือโลหะ โลหะกึ่งพวกตะกั่วพวกพวงอ่ะมาผสม เพราะต้นทุนจะถูก แต่ถ้าเงินเนี่ยเครื่องเงินแท้เนี่ยเงินมันจะแพง แต่ถ้าใช้พวกนั้นจะถูกหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปไปไปตรวจสอบกันนะครับว่าอันนี้ผมส่องให้ดูก่อน ดูความเก่าโดยธรรมชาติของเนื้อโลหะ
ดูได้ความเก่าอย่างเดียวอย่างอื่นดูไม่ได้
ครับ
เพราะว่า เพราะว่านูนต่ำเนี่ยมันน้อยทำให้เห็นช้าทำให้เห็น
ครับ
ลางๆ
นี่นะครับแล้วก็เราจะส่องให้ดู
เนี่ยเงินเงินเนี่ยพวกนี้เป็นเงินเงินพวกนี้เป็นเงินสามขาเป็นเงิน
มีมีเงินสามขาด้วย เอ้ยเงินสามขา
<laughs> เป็นเงิน
อันนี้แพงหน่อย
อันนี้แพงหลายพันเพราะว่า เขาบอกผสมเงินเยอะ
ครับ
แล้วก็เขาตีตาไว้ให้ในนี้
ครับ
ตีตาไว้เดี๋ยวลองส่องดูว่าจะเห็นตาไหม เงินเนี่ยเวลาเวลาโดนโดนกล้องเนี่ยจะแวววาวเป็นมัน <coughs> เขาเรียกว่าเหมือนดำเป็นนิลน่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำหนัก น้ำหนักมันไม่เหมือนตะกั่ว เงินสามขา ศิลปะ ศิลปะอะไรก็ไม่แน่ทาง เนี่ยแล้วเขามีตาปั๊ม
ครับ
ฝังไปในเนื้อเงิน
ครับ
<coughs> นี่เป็นเงินแท้
ครับ
เงินแท้เนี่ยผิวของเขาเนี่ยนะ เทียบกับพระเกจิได้นะในยุคสองสี่กว่า เนี่ยเงินแท้เนี่ยเพราะว่าผิวเงินเนี่ยกระดำกระด่างเป็นมันวาว
ครับ
ไม่เหมือนพวกตะกั่วพวกแร่อย่างอื่น พวกนั้นจะไม่ไม่มันวาว จะซีด นู้นตรงนู้นผมมีกระดุมกระดุมของรัชกาลที่ห้า
ครับ
เดี๋ยวมาขึ้นดูให้ก็ได้นั่นก็ทำจากเงิน
ครับ ครับ
เนี่ยเงินเขาเรียกว่าเงินสามขา เงินพวกนี้ใช้หนึ่งก้อนหนึ่งหลายพันนะอันเนี้ยเพราะว่าเงินแท้
ไม่ เป็นค่าเงินในอดีตแพงไหมผมว่า
ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกสมัยก่อนเงิน
ไม่
เงินถูก
เงินเงินไม่ใช่ถ้าตีเป็นตัวเงินหมายถึงว่า
อ๋อก็น่าจะแพงพอสมควร
เงิน ก้อนหนึ่งเนี่ยอาจจะซื้อที่ได้เป็นสิบสิบหรือยี่สิบไร่
ใช่เนี่ยเพื่อนๆดูนะดูเนื้อเงินนะเงินเนี่ยเวลาพระเกจิในยุคเนื้อเงินเนี่ยสีเขาจะออกปีกแมลงทับ ปีกเป็นมันวาว เนี่ยเป็นเงินโบราณ ผิวของเขาเนี่ยเป็นเลื่อมๆเป็นเลื่อมๆเหมือนหนังงูอ่ะเหมือนหนังงูเห่าอ่ะดำๆเลื่อมๆ
ครับ
เงินแท้แต่ถ้าไปขัดก็ขาวถ้าไม่ขัดก็ดำเหมือนเดิมเหมือนขันเงินน่ะ แล้วนี่ก็มีกระดุม กระดุมโบราณ
กระดุมกระดุมโบราณ
กระดุมโบราณของ
เนื้อเงิน
ของ ขึ้นขึ้นกล้องอ่ะเมื่อกี้ลืมให้ดูขึ้นกล้อง
ครับผม ระหว่างนี้นะครับถ้าถ้าใครสนใจพระชุดนี้ก็
เข้ามาดูได้พระท้องปิงพระตตะโลหะ
ติดต่อ ครับเนื้อสตะโลหะนะครับ
อันนี้เอามาเทียบ
เป็น เป็นงาน ช่างวางอาช่าง ช่างบ้านช่างหล่อ
เนี่ยแล้วทีนี้มาดูกระดุมก่อนที่จะไปนู่นไหนๆนอกเรื่องนิดนึง
ครับ
ไม่รู้จะขึ้น
นี่ใครไม่เท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายแล้วเอามาให้ให้ดูเนื้อตัวอย่าง
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน เนี่ยนี่ก็เหมือนกันเห็นปะ
ครับ
เนี่ยเป็นกระดุมกระดุมโบราณที่ ที่ ที่ติดตาม ตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามเครื่องราชอ่ะ เนี่ยเป็นเงินโบราณ
ครับ
เงินแท้จะออกแบบเนี้ยเพื่อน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 จำไปให้ติดตาแล้วก็ไปให้นั่นกับพระ พระพระเหรียญเงินในโบราณสองสี่กว่าผิวเขาเหมือนกัน ถ้าผิวใหม่ไม่ใช่
ครับ
ผิวใหม่สร้างใหม่ปั๊มย้อนยุค เนี่ย อันนี้กระดุม ไม่กระดุมเดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างข้างหลังก็จะมีลายมีจปร ดูค่อยๆค่อยๆดูไปรอบๆให้ดูสีผิวเพื่อไปเทียบเทียบกับพระโลหะ
อ่าอันนี้ใช้ไว้เทียบเคียงกับพระพระเนื้อพระโลหะในยุคนั้น
ใช่ใช่ในยุคสองสี่กว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นห่วงที่อยู่ในกระดุมด้านหลัง เห็นไหม อันนี้ก็เป็นลาย
อันนี้เป็นหล่อโบราณนะ
ใช่เป็นงานโบราณ มีกระดุมอยู่สำหรับติดกับ เครื่องทรง เจ้านายชั้นสูงอ่ะ เนี่ย อันนี้ลายจปร เดี๋ยวดูจปรก่อนจปรแล้วก็มีกระดุม
ครับ
ตรงกลางนี่จปร นี่แล้วก็ดุมอยู่ตรงกลาง เอาไว้เอาไว้ใส่ งานงานสวยปานีต กระดุมนี่ก็ทำด้วยเงิน
ครับ
การการรีดกระดุมก็เหมือนการรีดด้วย รีดแล้วก็ทำแล้วก็เข้าทำยาก ทำให้เราเห็นผิวของเขาเพื่อจะมาเทียบกับพระเกจิในยุคสองสี่กว่าเหมือนกัน เราก็ได้ประโยชน์ สีผิวเหมือนกันเป็นเป็นมันเลื่อมเป็นเป็นเลื่อมเลื่อม งานพวกนี้เป็นงานแท้ไม่ใช่งานไม่มีไม่มีเก๊เรากระดุมพวกนี้ เนี่ยผิวกระดำกระด่างเกล็ดกระดี่อย่างเงี้ยเวลาเจอเนื้อพระของในยุคสองสี่กว่า ผิวเขาจะออกแบบเนี้ย
ก็สามารถใช้เทียบเคียงกันได้นะครับ
ใช้เทียบเคียงเหมือนปีกแมลงทับเลยเหมือนปีกแมลงทับเลยสองสี่กว่าเหรียญสองสี่กว่าผมมีเยอะเพราะนั้นเพื่อนๆเข้าไปดูใน
ครับ ครับ
TikTok ผมนะ
มีอะ
พิมพ์ชัยบางไทรผมมีพระในยุคสองสี่กว่าหลาย
ชัยบางไทรเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ภาษาไทยเลย
อ่า TikTok เข้าไปดูได้
ใช่ผมจะมีพระเกจิในยุคสองสี่กว่า
แนะนำทุก
ลงไปในนั้นหลายเหรียญ
แนะนำเรื่อยๆ
ใช่แนะนำไปเรื่อยๆเอาไปเทียบ แล้วเป็นพระที่เซียนไม่มีด้วย
ครับ
เพราะเราได้มาจากผู้ใหญ่ที่เหมือนทำงานกับข้าราชการชั้นสูงที่กับ ในรั้วในวังอ่ะก็เหมามากับพระสายประวัติศาสตร์เนี่ยเรามานั่งคัดนั้นจึงส่งเข้าไปดูให้เพื่อนๆก็เข้าไปดู
ครับ พี่ชัยพูดถึงเรื่องเหมาตะเหมาพระเนี่ยเหมาที่ที่บางไทรที่บางไทรหลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อจง
หลวงพ่อจง
หลวงพ่อจงก็มีเยอะ
มีคนแบ่งไหม
ผมไม่ก็มีแบ่งไปแต่ผมไม่เคยได้บอกไม่ได้ไม่ได้
แบ่งถูก
ไม่ได้ไม่ได้เปิดมากบอกเก็บไว้เป็นองค์ครูเอาไว้ให้เขาศึกษา
ครับ เนี่ยนะครับสภาพของเงินโบราณ
อันนี้เป็นเงินโบราณเงินโบราณ
มีคนขอไปทำทำหวย
มีคนขอไปทำแบบนั้นนะ
ครับ
ทำลอตเตอรี่ทำหวย อันนี้มันเป็นเงินเนี่ยเงินนี่มันทำด้วยดีบุกมันไม่เหมือนกับเงินกับเงินแท้นะ
ครับ
น้ำหนักไม่เหมือนกันนะถ้าดีบุกเนี่ยเราสังเกตได้จากตะกั่ว เวลามันเวลาเรายกเนี่ยมันจะให้รู้สึกดูด มันไม่เหมือนเงิน ความรู้สึกไม่เหมือนกันเหมือนทองเหลืองก็ทองทองคำอ่ะไปโยนร้านทองร้านทองมองทีเดียวรู้เลยจับโยนเนี่ย
ครับ
ร้านทองดูทีเดียวรู้เลยว่าอันเนี้ยอันนี้อันนี้ทองเหลืองอันเนี้ยทองคำ นั่นเขามีความชำนาญ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เงินท้องปิง เงินท้องปิงนี่เป็นรูปช้างเป็นรูปพระพิฆเนศเป็นรูปยันต์ก็ดูยากหน่อย
เดี๋ยวจะขอไปอย่างละชิ้นนะครับมันคนละยุคกันใช่ไหมพี่ชัย
คนละยุค อันนี้เป็นงานนี่เป็นยุคยุคก่อน ก่อนรัชสมัยรัชกาลที่ห้าอีก ยุคล้านนาล้านช้างนู่นสมัยโบราณเลยเชียงเชียงแสนนู่น งานนี้ใช้ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าน่ะ มันจึงมองยากแต่เราก็ได้มองได้แต่ เพราะว่ามันลางแล้วมันไม่ลึก
ครับ
การหล่อสมัยโบราณก็อาจจะเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ทันสมัย
พี่ชัยกลุ่มที่คนมาซื้อนี่นอกจากกลุ่มหวยหรือกลุ่มสะสมทั่วไป
สะสมทั่วไปนะ แล้วก็กลุ่มหวยก็พอมีบ้าง ส่งขนส่งไปแต่ว่า พวกนั้นมันหมดไปแล้วพวกยาวๆเขาจะเอายาวๆ แต่เราให้มาดูค่าความเก่า ว่า ในนี้มีอะไรผสมบ้างหรือว่าดูยาก เพราะมันเก่ากึก ไขตะกั่วหรือว่าไขเนี่ยขึ้นเต็มหมดแล้วเต็มทับเต็มทั้งอันแล้ว มันมองไม่เห็นแล้วมัน แน่นหมดแม้แต่รูปเหมือนลายธรรมจักรหรืออะไรที่อยู่ในในนี้ก็หาเห็นยาก เดี๋ยวให้ดู ลายที่ก็ปั๊มไว้เขาคงจะมีราคาค่างวดอยู่ในนี้ว่ามี มีกี่ดวงกี่ดวงอ่ะ
ครับ
เนี่ย ไขตะกั่วหรือว่าไขอะไรเต็มไปในเต็มไปในช่องแล้ว
ครับ
ที่เห็นนี่บุ๋มลงไปข้างในนะ
ครับ
แล้วก็มีไขตะกั่วขึ้นมาปิดเต็มเหมือนแคนไซต์แหละ ขึ้นมาเต็มอันเลยจึงดูยาก ด้านข้าง นี้ก็สัพเพเหระ คุยกันไป ได้ความรู้แล้วก็ สนใจก็ทักมา เพื่อจะเอาเก็บไว้บ้างก็ได้ เป็นรูปต่างๆเป็นรูปสัตว์ เป็นรูป กระจับ เป็นรูปท้องปิง
ครับ พี่พี่ชัยจะรับก่อนไหม
เออแป๊บนึงรับลูกค้าแป๊บนึง นิดเดียวอ่ะเป็นเม็ด เป็นเม็ด แล้วก็มีตอกลงไปอันนี้ก็มีอยู่ ในนี้เขาตอกเยอะมาก
ตอกตอก
ตอกรอบๆอ่ะหลายจุดอ่ะเจ็ดจุดแปดจุด
ลายเยอะ อันนี้ต้องให้
เหมือนกับมูลค่าของเขาอ่ะที่อยู่ในในเนี้ยในก้อนเนี่ย
ครับเหมือนกับโค้ดพระว่ายิ่งโค้ดยิ่งเยอะ
โคตร เออแต่นี่มันมันเป็นถ้วยทองก็มีเป็นกระจับก็มีเป็นท้องปิงก็มี
ครับ ครับ
เหลือก็ไม่เยอะแล้วแบ่งไปเยอะแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็มามันมันคู่
เขาก็เอาใช้ไปเครื่องรางหรืออะไรพี่ชัย
เครื่องรางบางคนก็ชอบสะสมก็เหมือนพระแหละ
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นงานกลุ่ม ปู่โตนารายณ์แปลงรูป
มีทั้งสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ
ใช่จะให้ดูก็ ความคม
จะดูให้ดูความเก่าของเนื้อนะครับ
ความเก่าของเนื้อว่า เหมือนกันว่าเนื้อคล้ายๆกันเลย
ครับ
เนื้อดูอยู่ในโซนเดียวกันเลยกับเนี่ยสตาโลหะกับเงินท้องปิงเนี่ย
ครับ
แสดงว่าก็เก่าจริงถึงยุค แล้วก็ไม่รู้ว่าคนจะทำมาทำไม
ลักษณะลักษณะอันนี้นะครับ อันนี้นี่ใช้ตะกั่วเนื้ออะไรใช้ความร้อนไม่สูง
ใช่ความร้อนไม่สูงใช้ใช้ตะกั่วถ้ำชา เอามาเป็น เอามาหล่อ ผิวเขาเป็นตะกั่วถ้ำชา ใช้ตะกั่วในการในการในการสร้างเพราะว่าการหลอมละลายไม่สูง สีผิวเหมือนกันแต่ว่าเงินท้องปิงกับปู่โตที่เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำช้างไม่เหมือนกันนะ
คนละอันกัน
ท้อง ท้องปิงเนี่ย
น้ำหนัก
เก่ากว่าน้ำหนักเยอะกว่า
ครับ
ผมมองว่า แล้วเสียงดังไม่เหมือนกัน
เฮ้ยพี่ชัยเดี๋ยวผมขอนี่ไปตรวจด้วยนะเหรียญนะ
ผสมเหมือนผสมสตะโลหะ
อ่า
สตะโลหะก็เนื้อทุกชนิดเกี่ยวกับพวก พวงเกี่ยวกับพวกเงินเกี่ยวกับพวกเงินท้องปิงเอามาผสม
ครับ
เกี่ยวกับพวกดีบุก ในยุคนั้นน่ะ
เห็นนะครับก่อนก่อนที่จะไปทำเป็นคลิปนะครับผมก็มาขอพี่ชัยตรงๆเลย เพื่อที่จะเอามาเป็นประกอบเป็นคลิปนะครับ
แล้วพระเจ้าตากก็มี
ครับผม
พระเจ้าตากก็ทำด้วยตะกั่วถ้ำชา
ครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ไม่
ตอนนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินเขาบอกว่า ถือดาบ แต่งานเก่าก็จะใช้ ใช้ตะกั่วถ้ำชา
ครับ
ถือ น่าจะสมัยนี้ตอนนี้ก็พระเจ้าตากสินที่อุตรดิตถ์กับที่จันทบุรีก็ มีราคาพอสมควรเหรียญเหรียญหนึ่งหลักหมื่น เราก็มีไว้เหรียญสองเหรียญเอาไว้ให้ชม เดี๋ยวไว้
อันนี้อันนี้แบ่งแบ่งไม่ถึงพันหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงแบ่งไปจะหมดแล้ว
ครับ
บางคนเขาก็เอาไปทำเนื้อผสมพระพระเกจิ บางท่านก็เอาไปเป็นเชื้อบางท่านก็
บางคนเอาไปหลอมเป็นพระใหม่
เอาหลอมไปเอาไปขออาศัยเป็นเนื้อเราก็ ก็ไม่ทราบบางคนเขาก็ไปบูชาแล้วแต่ เนี่ย มันขึ้นไม่ขึ้นไม่สูง
ครับ
มันไม่เหมือนงานแกะ อันนี้เป็นงานแกะแบบสมัยโบราณน่ะจะให้แบบเป๊ะๆไม่ได้ เครื่องไม้เครื่องมือในยุคสองสี่กว่า มันไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้
ครับ
จึง จึงยาก จึงคมยากไม่คม แต่เราให้ดูไขตะกั่วไข ดีบุกที่ติดอยู่ เนี่ยแล้วก็มีสมเด็จ สมเด็จปู่โต
นี่ร้อยอะไรนะ
ในยุคสองสี่อันนี้มันเป็นลายกระหนกยุคสองสี่ หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูหาชัดๆ
ใจเย็นๆนะครับในการส่องพระนะครับ
นี่ก็เป็นรูปพระเจ้าตากยืน ถือม้าเหมือนที่
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ที่ธนบุรีฝั่งธนบุรี
ครับ
ถ้าเรามองด้วย สิบเอ็กซ์ หรือมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็จะเห็นชัดอยู่แต่พอมาขึ้นกล้องขยายแล้วมัน
ครับ
คาบมันจับ กล้องมันขยายพันเท่ามันดูใหญ่มันต้องดูแค่จุดเดียว
ครับ
ดูเขาปิดทองรองรักร่องชาติไว้ให้ ดูความงามดู คราบความเก่าที่อยู่ใน ในเนื้อแคนไซต์หรือว่าไขตะกั่ว ไขดีดีบุกหรือว่าเงินยวง อยู่ในตระกูลเดียวกันของพวกนี้
ก็
ใช้ตะกั่วเป็นตัว
อันนี้จะถ้าไปตรวจสอบแล้วก็จะราคาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ส่วนผสม ใช่ใช่ต้องดูอีกทีหนึ่งก็แบ่งไปไม่เป็นไรชิ้นสองชิ้นก็เอาไปตรวจได้
ครับผม ครับ
เพื่อจะดูค่าเอาไว้มาแลกเปลี่ยน
พี่ชัยพวกพวกนี้พวกที่เอาพระเนื้อเนื้อสัตตะโลหะไปนี่เขาไปหล่อหรือไปแขวนไหม
ผมว่าไปบูชานะเพราะว่างานทำกลุ่มงานเหล่านี้เป็นงานที่ไม่สวย
ครับ
เอาไปบูชามากกว่าหรือเอาไปเป็นเชื้อในการสร้างพระหรือว่าเอาไปหลอมมากกว่า
ครับ
การที่จะไปขึ้นโชว์คงไม่ได้ไปขึ้นโชว์หรอกก็มีบางชิ้นที่เขาเอาไปศึกษา
ครับ
เพราะว่างานเป็นงานหล่อที่ไม่สวย เป็นงานหล่อที่ยุคเก่า หล่อที่ไม่สวยงาม
เนี่ยนะครับเราส่องให้เห็นให้เห็น สภาพของ
กายภาพของเนื้อ
เนื้อครับ
บางบางเหรียญก็เบี้ยวไม่กลม
ครับ
แต่ว่ามันก็คลาสสิก antique อีกแบบหนึ่งนะงานเหล่านี้บางคนชอบเขาก็ชอบนะ
ครับ
เพราะมันเป็นศิลปะ ที่ไม่เหมือน
คนที่ชอบนี้ไม่ต้องอธิบาย
ใช่เป็นงานที่ศิลปะที่เขาชอบ
ไม่ต้องพูดเยอะ ครับ
เหมือนรูปภาพเหมือน ฝาผนังเหมือนการแกะเนี่ยความชอบของคนมันไม่เหมือนกันมันคงก็ชอบแบบนี้
ครับ พี่พี่ชัยไล่ดูให้เยอะอีกนิดนึงครับผม
นี่
นี่นะครับเราส่องให้เห็นสภาพขององค์พระอ่า
เหมือนกันหมดเลยนี่มีเกือบยี่สิบ ยี่สิบแบบหรือสิบกว่าแบบแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่ากายภาพของเหรียญเนื้อนี่เหมือนกันหมด
ก็มีคนแบ่งไปเยอะแล้วนะครับ
เพราะตะกั่วถ้ำชากับ กับสตาโลหะเหมือนไม่มันไม่เหมือนกันเรื่องน้ำหนัก
ครับ
แต่ความเก่าขึ้นกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็คล้ายกัน
ครับ
แต่เนื้อไม่เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์
ครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าเครื่องให้พี่ชัยบางไทรนะครับ คือใครอยากศึกษาพระอะไรก็
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะขอกันนะครับเพราะว่าค่าค่าไปค่าไปส่องแพง
ใช่ เนี่ยสมเด็จสมเด็จพระจันทร์โต
ครับ
ก็เห็นเห็นแต่ว่าเห็นไม่เต็ม
ครับ
ดูชมได้
ครับ นี่เราให้ให้ดูความเก่าทางกายภาพนะครับ
อืม งานแบบนี้เป็นงานโบราณที่เขาทำไว้ให้
ครับ
โดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะทำเพื่อค้าขาย งานที่เขาทำส่งต่อ
ครับ
เหมือนพระกุอ่ะ เหมือนพระกุดินชินผงในอดีตอ่ะที่เราเจอตามกุตามเจดีย์อ่ะ
ครับ
ที่เป็นพันๆปีอ่ะกลุ่มงานนั้นกับกลุ่มงานนี้ก็ วิวัฒนาการของคนโบราณเขาก็ทำส่งต่อให้กับพระศาสนา
พี่พี่ชัยอย่างอย่างกับเงินชุดนี้ขายเท่าไหร่
หลักร้อยทั้งนั้นน่ะ
หลักร้อยหมดเลย
ใช่
นี่นะครับ ซื้อหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปตรวจค่าตรวจหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ไปตรวจไปตรวจเองนะครับ
เนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ก็ทำมา ดินยินผงก็มามาเป็นพันๆปีแล้วก็มากลุ่มงานแบบสัตตะโลหะมันก็ส่งต่อเป็นชั้นๆไป
ครับ ครับ
อยู่ที่เราจะจับมาเล่นหรือไม่เล่นพุทธคุณหรือยังไงก็ต้อง ก็ต้องค้นคว้ากันไป ก็มีอย่างนี้ก็เอามาโชว์เอามาแบ่งปันเอามารวบรวมข้อมูลก็ เฟซเราก็ดีเหมือนกันอ่ะได้ได้ คือได้ดูได้ขยายหลายหลายแง่มุมที่อยู่ในแผ่นดินเราไม่ว่าจะเป็นดินชินผงไม่ว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้มันหลากหลาย มันทำให้ น่าสนใจในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแขนงต่างๆของของของที่มีในแผ่นดินเรา
ครับ
นี่ก็เราก็ได้บุญเราจะบอกเก๊แท้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
คือ คือบอกเก๊แท้ของพี่ชัยนี่บอกยาก
คุณก็ไปศึกษากันอ่ะเหมือนดินชินผงที่เจอในเจดีย์อ่ะ
ครับ อ่า
เขาก็ทำไว้สืบทอดพระศาสนาเขาก็ไม่ได้เอามาเล่นหาเรานิเซียนจับมาเล่นหาเอง
ครับ
ก็มาปั่นราคากันเหมือนเนี่ยถ้าใครจับมาปั่นมันก็ก็มีคำพูดได้ก็แพงได้
แพง อ่า
แต่นี่ไม่มีคนเล่นหาก็ เราก็เอามาศึกษารวบรวมไว้วันหนึ่งก็เอาบรรจุไว้บ้าง ใส่ในเจดีย์บ้างก็ส่งต่อไปในอนาคตเครื่องมือทันสมัย
ครับ
ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ทันสมัยเรื่อยๆก็จะเช็คได้ว่าอยู่ในยุคไหนยุคไหน ก็จะได้ประโยชน์ ก็พอสมควร
ครับผมก่อนจบคลิปนี้
พอสมควรกับเวลา เพื่อนๆจะได้ไม่
เข้าไปดูใน TikTok ชัยบางไทรนะครับ
เบื่อมาก เออเข้าไปดูใน TikTok ชัยบางทรายผมมีพระเนื้อเงินพระเหรียญ ลงไปให้
พอสมควรเลยนะครับ
วันละ สองสามคลิปนี่ก็ปล่อยไปเกือบร้อยคลิปแล้ว เข้าไปดูได้ใน TikTok ชัยบางไทร
ครับ
นั้นพระนั้นเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างไม่ได้
ไม่ได้ให้บูชานะ
ไม่ได้บูชาแล้วก็แต่ว่าเทียบเก๊แท้เก๊แท้ ให้ดูหลายๆเนื้อที่เราคัดแล้วเราเลือกสรรแล้วว่าอันนี้ใช่เราถึงกล้าลงถ้าไม่ใช่เราจะไม่กล้าลงเพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคนเพื่อนๆที่ดูมันจะเป๋ไปสับสนเพราะนั้นมั่นใจเลยที่ส่งไปให้เนี่ยคือแท้
สับสน ครับ
ครับ
ก็เจอกันนะครับพี่ชัย
ครับ
ปลายปีนี้กฐินวัดเดิม
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมวัดเดียว
ใช่จะให้มันจบ
วัดโรงหลวงนะครับ
โรงหลวงสิริสุขาราม
วัดสิริสุขารามนะครับอำเภอบาง
ครับเดี๋ยวจะพาไปชมไปชมการก่อสร้างอีกเดือนสองเดือนนี้ก็จะขึ้นโครงบนแล้ว
สัก คือ
ขึ้นขึ้นโครง
ตอนนี้ขึ้นโค้งแล้วเหรอ
กำลังจะขึ้นเดือนหน้าช่างเขาว่างกุมภาช่างว่างก็จะเข้า
ครับผม ขอบคุณพี่ชัยมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ